สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก ทำน้ำตกหมูนะคะเพื่อนๆหั่นหมูค่ะพี่น้องหั่นหมูไว้ก่อน หมูนี่อบแล้วค่ะเด้อบ่เป็นหมูอันนี้ บ่เป็นหมูย่างอบนะคะอบแล้วเราก็ไปลวกน้ำร้อนอีกให้มันนุ่มหน่อยนึง ถ้าเราบ่ลวกก็แข็งเนาะพี่น้องเนาะ หมูบ่สุกเราก็กินบ่ได้แม่นบ่พี่น้องเราต้องทำให้หมูสุกๆนะคะ แล้วไปลวกน้ำร้อนอีกรอบหนึ่ง ให้หมูนุ่ม หมูนี่ใส่สันคอเด้อเพื่อนๆสันคอนะจ๊ะ สันคอมันจะบ่เหนียว อย่างอื่นมันก็แซ่บอยู่แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มักเนาะยายมักหมูนิ่มพี่น้อง แล้วก็ตั้งน้ำเดือดๆไว้นะคะเพื่อนๆ
อีนางนี่มาส่งของบ่ ไป
หมูต้องสันคอล้วนๆนะคะ สันคอสิบ่ค่อยมันพี่น้อง อันมันก็บ่ไหว มากเกินไปก็บ่มักบางทีเราไปซื้อเขาตามสั่งเนาะพี่น้องเนาะมีแต่น้ำมัน สันคอ เราทำเองเราเลือกได้พี่น้อง ไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ กินมันหลายก็บ่ดี มัน หลายร่างกายก็บ่ไหวพี่น้อง พอเสร็จแล้วเราก็เอาหมูไปลวกน้ำเดือดๆนะคะเพื่อนๆหมูก็จะได้นุ่ม ถ้าเฮาย่างแค่น้ำตกคือเขาซื้อเขาว่านะ หมูบ่สุกพี่น้องอันตรายพยาธิเยอะนะคะเพื่อนๆ ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะเพื่อนๆ ใส่พริกนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ใส่เยอะไม่ได้คนแก่ นะคะ แล้วก็ใส่ผงนัวจ้า ผงนัวก็นิดเดียวพอ แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อ ไผบ่มักหลายกับผงนัว บ่ค่อยมักเล่นบ่ได้ ข้าวคั่วค่ะพี่น้อง
นั่นแหละ
ข้าวคั่วประมาณช้อนครึ่งนะคะเพื่อนๆช้อนโต๊ะ ใส่ น้ำปลาไปพี่น้อง น้ำปลาประมาณช้อนครึ่ง ใส่ผงอันนี้จักหน่อยพี่น้องปลาร้าขวดนิดนึง รสชาติจะได้กลมกล่อม ใส่มะนาวค่ะ อันนี้สิกินออกไปแป๊บเดียวจักหน่อยพี่น้อง มะนาวเกือบลูกพี่น้องน้ำจะตัว ใส่นี่ลงไปเพื่อนๆสะระแหน่อันหนาฝนพี่น้องสะระแหน่ตายเบิด <laughs> มีเท่าใดก็ซ้ำเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ น้ำตกตามมีตามเกิดเขาว่าพี่น้อง คนเข้าไป เฮาซื้อเขาก็นิดเดียวเนาะพี่น้องเนาะ 50-60 อันนี้เฮามาเฮ็ดเอง นี่อันนี้หมูครึ่งโลเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิเกินไปอยู่ดอกจักหน่อยหนึ่ง
บาท
โลหนึ่งก็ 160 เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้กินหลายกว่าซื้อเพิ่นอยู่ดอก คือซื้อเพิ่นก็แซ่บคือกัน ใครว่างทำกินเขาว่า ใครบ่ว่างก็ซื้อตามอัธยาศัยพี่น้อง แซ่บคือกัน <coughs> ก็ได้โลดเล่าของเฮาเนาะ ใครมักน้ำตาลก็ใส่เด้อพี่น้องเด้อ ยายบ่ค่อยมัก ใครชอบก็ใส่ไปน้ำตาล ยายไม่ค่อยชอบก็เลยไม่ใส่นะคะ แซ่บพี่น้อง อร่อย แต่ว่าถ้าคนกินเผ็ดได้ใส่พริกจักหน่อยแซ่บแฮงเด้อ แต่ว่ายายกินเผ็ดบ่ได้เนาะ กินได้ก็ได้นิดๆหน่อยๆพี่น้อง ใส่ผักชีฝรั่งลงไปพี่น้อง ม้วนใส่ทีหลัง เดี๋ยวมันสิเละ ใส่นิดหน่อยนะ แซ่บค่ะเพื่อนๆ ใครว่างก็เฮ็ดกินพี่น้อง ใครไม่ว่างก็ซื้อตามอัธยาศัยนะคะ ลูกๆหลานๆเพื่อนๆ แล้วแต่คนเนาะพี่น้องเนาะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ แซ่บเนาะ รสชาติอร่อยมาก แซ่บอีหลีเขาว่าเนาะพี่น้อง แซ่บบ่ล้ำบ่เหลือนะ
แม่ใส่เคิ่งหนึ่งก่อน แม่แบ่งเคิ่ง เดี๋ยวพ่อมาใส่ตัวนี้
คนเหนือ
แล้วก็ไปใส่คนละเคิ่ง
แซ่บบ่ล้ำบ่เหลือค่ะพี่น้อง เพิ่นว่า แซ่บบ่ล้ำบ่เหลือ นี่พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำตกหมูแซ่บๆ มีผัก กินด้วยกันไหมคะ อร่อยนะคะเพื่อนๆ อร่อยมากค่ะ น้ำตกหมูสันคอหมูพี่น้องแซ่บ